อาศัยหลักพรรมมาสอนมันไม่ทันไม่ถึงใจาการโต้อตอบอะไรก็ดีปัญหาในเนี่ยต่างๆเราจะไปหาปคําตอบที่ไหนในคำพีที่มนมีไว้ทุกอี่ยงทุกโมงพอเราจะไปหามาตอบให้ทันกับเหตุการณ์ที่เกิดข,ข,ขึ้นในขณะนั้นแต่เราเรียนทำภายในจิตใจเลยที่เรียนให้มันรู้ถึงเหตุถึงผลภายในจิตใจทั้งโลกและธรรมกระจางทั้งสองด้านแล้วเอานี่ิ ผิดจะคล้องที่ไหนผัดที่ไหนเมื่อผิดไม่ติดตัวเองเท่านั้นแหละมันไม่ติดจากอื่นสำคัญที่มาติดตัวเองมาหลงตัวเองมันด้ันไปไหนแม่งอ่ะมันเปงพหายนตัวเองพระพุทธเจ้าสอนว่าแคบแค่แหละมันวเลือดตึงเาานะะงงงี่ยขาลงมาหน้าขาต่างๆจะโจอันความจริงจะแค่นี้นี่แหละ เริ่มแรกจุดงานที่จะกระจายไปทั่วโลกไปสงสามให้รู้แจ้งไปตลอดไปเจเทหารมาหนะ้าคานตาตะเหนึ่งจะแจ้งไปช่วสแน้าคนนั่งตาก็ออกางนี้ซะก่อนนมักระจายไปออกากนี้กระจายไปั่วโลกโลกวิมีรู้แจ้งสี่โลกสงสามนีกทุกอันนี้ฉนันไหนอันนั้นก็ฉันนั้นไม่ต้องไปเจอดูเจ้าถามใครเห็นอันนี้เจริญภา,ายในตัวเพราะมันเหมือนกันในโลกนี้อันนี้จงังทุกข์นาตาเมื่อรู้นี่ทับแล้วแตกออกมาดรู้ไปหมดเนี่ยจะว่าไง ธนกิจไม่มีอัดไม่มีอัน้นไม่มีติดข้องตัวเองไม่มีอะไรมาปกคุอมุ่งหอมันดีตัวได้อย่างคล่องแคล่ว,วนะผู่วยระดับต้องทำแสดงพุทธพุทพุทธพุทธกุทธพุนพุทธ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 าุทธพุทธพุทนี้ทธพุที่าาสสุทธพุทธพุทธอุทธพุทธพนทธพุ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 ท่ททอออพุทธพุทธาุัธพุทธพุทาพุทธพุทรพุทธพท่นานทธพุทพททธพทธพเทพทธพุมธพทท แต่เรื่องทำแล้วพระองค์เป็นสยามครูของลู้เองด้วยการปฏิบัติให้ถึงความจริงโดยพระองค์เองถึงความจริงรู้ความจริงแล้วสอนคนสอนสารโลกทําไมจะไม่จริงผู้ท้ทติหาตของจริงอยู่แล้วทําไมจะไม่ยอมรับนะของจริงมีอนี่นี่นสาวกออกมาจากศึ้นต่างๆพระรามหากตรสอบค้าเศรษฐีประดุมพีชาวนาคนยากจนสนใจเข้าไปแล้วเป็นจากกระยาบุตรทั้งหมดอื ไทยย,ยังน่าจะน้อยขนาดไหนโกไม่เห็นว่าน,น,นะทั้งโลกมาเกิดเป็นที่ผูก็ระสามประาเกิดจงเป็นทุกข์มาเถิดทำด้นานเรากก่าดีแล้วทู้ทำเรากก่าดีแล้วจงพุทโตนกคําสิ่นสุดทางทุกเถิดถ้าผู้ที่ยังไม่ได้เช่นสุดทางทุกผู้ที่เิ้นสุดแล้วมาบวชที่หลังนี้ก็ไม่ไม่ทรงรับตัางางนั้นแระพานวิวาตีแดงเป็นทุกข์มาเถิดทำเรากก่าดีแล้วเท่านั้น นี่คือทั้งเด็กแรกวข้มาบวชก็มีมีก็เป็นสนนอยนะาวโลเหล่านี้ท่านไปรเรียนที่ไหนมาท,ท่ามาต้อสอนโลกแน่นยันนะพระาะนังกระสาสานี้้านังกระสานี้เราถือทุกวันนี้ถ้าท่านไม่เกณไม่เลิกท่้องด้านจิตใจไม่เลิกท่งการอบรมสั่งสอนจะไปพร้างนันกระานี้ได้มันไม่ถึงใจโลกพอที่จะสนาะางนางังระสานี้ได้เเรียน, <S <S นมาจะมีคำพีแตก คนไหนมั่งพอดีเป็นท่านนางกษานี่ให้เราเขากล่าวไว้เลยสนิทใจมันไม่มีนะนั่นเอาแต่ความจำมาอวดน้ำลายกันนิสัยความจำมันจะเหมือนความจริงเลยความจริงรู้จริงเห็นจริงเพราะทาจริงปฏิบัติจริงรู้จริงเห็นจริงพูดได้จริงๆริตามหลักความธรรมชาติที่มันเป็นจริงแล้วใครจะค้านได้ค้านไม่ได้เห็นมันต่างกันที่ตรงนี้เพราะถ้าให้เรียนนั้นถึงของจริงของจริงสมัยทั้งพุทธการทั้งพุทธการกับของจริง ท like, ั้งนี้เหมือนกันทุกขังอริยสัจจังเข้าคงเส้นคงวาสุภยอริยสัจจังก็คงเส้นคงวาเนรธนิโรธอริยสัจจังก็คงเส้นคงวามัถ้าปฏิปทาอริยสัจจังก็คงเส้นคงวาเดินที่ไม่มีอะไรบกต้องเลยธรรมของพระพุทธเจ้ามันบกต้องที่ตัวของเราเท่านั้นแหละครับคิดตัวของเราเพื่อให้มีความสมบูรณ์สติฝึกแลนอนใจเี้เฉยจะเห็นอะไรดียิ่งกว่าเรื่องธรรมของพระพุทธเจ้า ในขณะเดียวกันจะเห็นอันใดียิ่งกว่าการตั้งสติตฟั้งทั้งวันทั้งคืนแล้วติตั้งได้เป็นของตั้งได้เป็นของบำรุงห้ามีความสืบต่ออันโดยลนดับจะมีกําลังแก่กล้าสามารถได้ปัญญาก็เหมือนกันที่เริ่กเริ่มพุหัะเริ่มรบพการเราไม่เคยพิจารณาแยกแยะอะไรมันก็ไม่เข้าใจที่เดยเหมือนเราจับไปเสียมไปฝุด ภูเขาทั้งลกูกราผดจะเป็นอย่างนั้นะรือรตาผดเป็นอย่างนั้นหรือเปื่อเออเกิดอทความเข้าใจจะพิจารณาได้ไงจิตใจเราก็มืดตื้อที่เหลือปัญหาข้อหนานเนี่ยมันจะไปฝึกไปฟัปนหรือไปพิจารณากันรู้ได้ยังไงนี่เวลามันไม่มีกําลังสือปัญญายังไม่มีมันเป็นอย่างนั้นความรู้สึกของเราพอพยายามเข้าไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่ถอยสัสทปัญญามันก็ค่อยแสดงกําลังตัวออกมาให้เห็น โดยลาดับลาดับคีอนิามกล้าหาญก็มีขึ้นผลที่เกิดขึ้นจากการพิรนาก็กระจักเรื่อยๆเรื่อยๆไปที่ปติปัญญาเขายิ่งเด่นเด่นเรื่อยๆนั่นการฝึกเป็นอย่างนั้นขอให้มีความขยันหมั่นเพียรน,นักบวชต้องเป็นนักอดทนไม่งั้นสอนโลกไม่ได้ถ้าสอนตอนไม่ได้คนไม่มีความอดทนคนไม่มีความอุตสาห์พยายายมมมีความภาคภียิเป็นคนขี้เกียจสอนตนเองก็ไม่นดาแล้วจะเอาอะไรไปสอนคนอื่นหาหลักเป็นไม่ไเลยเพราะฉะนั้นหลักสำคัญที่สุด ทำร้าที่เลือดออกจากจิตใจต้องอาศัยความภาคเหียนมีสต,ติปัญญาปเป็นหลักสำคัญเป็นเครื่องมือที่ทันสมัย <c oughs> ประมวลลงมาในธรรมในโลกนี้ไม่มีอะไรเลิศขึ้นกว่าธรรมเราแน่ใจต้นหาที่แย้งไม่ได้ในหัวใจเราคนในไ <c oughs> ม้ทุกสมัย,มยปัจจุบันนี้ทุกวันเวลานี้เอกชรนก,รก็มันก็เป็นอัยันซึ่เงเคยเล่าให้ผมเพื่อนฟังแล้วเกิดวความตั้นใจ ในศาสนาสนใจเกิดความเริ่ามใส่พระกรรมฐานก็เริ่มใสมากตั้งแต่เริ่มต้นออกบวดังนั้นพระกรรมาฐานมาพักอยู่ที่วัดเราต้องไปถึงก่อนเพื่อนศึกษาไระร้วกับท่านท่านพูด่ฟังจับใจจิดใจมันชับคนถึงได้ออกมาอา่านเรียนเสร็จแล้วก็ออกในขั้นเริ่มแรกอ่าน หนังสือธรรมะธรรมโมเฉพาะอย่างนี้ประวัติของพระพุทธเจ้าพุทธประวัติมันเกิดความซึ้งจน,จนถึงกับน้งตาล่วงไปเยอเกิดความตงสารพระองค์ดยเกิดความอาใจรังในผลพระองค์ที่ทรงได้รับด้วยแล้วจิตมันก็มีความก็อยิบอ่านประวัติของสาวกองนั้นๆที่ออกมาจากคุณต่างๆมาแล้วมาเป็นแบบเดียวกันอ้าวไม่ได้คำนึงซึ่งพระโอดจากหัดแทนอะไรเท่านั้น มุ่งจะอาจแต่ทาเพื่อทาเพื่อชุบวยตะเีวนองไหนออกมาจากะะระก,กุลใดระกุลธนาคชารหาขัดเศรีฐีกระดุมทีขนาดไหนไม่เอาเรื่องสกุลมาเกี่ยวข้องเลยเอาต้องต่หน้าที่ของพระเต็เมเม็ดเต็มหน่วยจนได้บรรลุธรรมเมือ่อบรรลุธรรมแล้วสอนใครได้แต่ฐานและภายในหองใจไม่มีอะไรมาติดมาบางัง ก็ถามได้ด้วยพูดได้ตามความสะดวกออกมาจากใจที่เปิดเผยอยูแ่แล้วโดยปกติเราพยายามฝึกหัดทีแรกมันก็ล้มลุกทุกครั้งเหมือนกัน <S <S เริ่มแรกจริงๆเป็นเราบวชเราอยู่วัดลูกทานนีนน้นึงกว้างๆตรงทหารนี่ต่เราเลื่อนสายทางภาวนาทิ้งเนี่ยมาถามเรียนถามทา,พานพระรูว่าภาวนาจะทำยังไงก็ผมมีความสนใจอยากจะภาวนาด้วย ทางศัเอาพุทโธเนี่ยผมก็ภาวนาพุทโธเนี่ยเพราว่าเอาพุทโธเลยเรื่องเาจะหลับจะนอนเราแวะเวลาหนึ่งชั่วโมงหยุดไปอนหนังสือหนึ่งชั่วโมงนั่นแหละทำภาวนาเพรานั้นเป็นประจำน่เคยลดละพอนาพุทโธพุทโธทําไปก็ไม่ขัดทั้งหมดหลายครั้งเลาฝันทั้งอกนี่คือเอาพุทโธพุทโธก็ปฏิจิตแน่ของแน่ฝัน จิตท,ที่มันค่อยแน่ๆมันลงไปปดนลำดับมันเป็นจิตแห่งความสนใจเหมือนกันนะทําให้เกิดความสนใจสติก็ดีขึ้นดีขึ้นแลจิตก็ลงถึงที่กึกโอ้โหพอจิตลงถึงที่เฮ้ยทำไมจึงเป็นตื่นเต้นจิตใจรู้สึกมีความตื่นเต้นพูดไม่ถูกเป็นเรื่องอัศจรรย์เราคงอันนั้นหนักความตื่นเต้นเนี่ยพอเข้าใจว่าความตื่นเต้นเนี่ยไปรบกวนจิตที่สงบนะถ้ามันถอนตัวไปมาได้สงบลงไปไม่นานนะ แต่พอจับได้ชัดเจนถึงเรื่องหลักฐานของจิตที่แบบสงบลงไปแล้วเป็นอย่างไรซึ่งเราไม่เคยเป็นเลยมาเป็นอ,ทอิทธิวัติธรรมจะลำลงไปจะลาไปพุปโทโธพุโทโธพุทโธพุทโธหายเงียบไปเลยจิตก็หยุดตึกบเลยลงถึงขี้หาดออกจากทุกสิ่งทุกอย่างมีเด่นอยู่ั้งแต่จิตซึ่งเป็นของอาจารย์อย่างนี้นั่นแหละมันเกิดความตื่นเต้นดีใจอะไรก็แล้วแต่จะพูด ราไม่เคยเห็นอย่างนั้นไม่นานเขาคงจะเป็นเพราะความตื่นเต้นไปเขยา่าแันวเดี๋ยวเราคิดได้ถอนะออกมาพยายามทำอ,อะไรมันก็ไม่ได้จริงเสียใจทำไม่ได้แต่เอาม่รู้ทุกวันวนั่นแหละทวาจริงกับสิดไปคาดผลที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเราอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมันลืมภาวนาขึ้นเป็นหลักปัจจุบันอันจะยังผลให้เกิดนี่เสียมปยุ่งกับเรื่องอดีตอารมณ์อดีตนั่นหลันไม่ได้เต็มให้พอจางๆจางไป เขาปล่อยเรื่องอารมณ์อดีตมาเขานะเป็นอีฟเขาเป็นแล้วก็คิดก็เป็นบ้าอยู่แหละขยับเข้าใส่อารมณ์อดีตอย่เนี่ยจะให้มันเป็นอย่างนั้นอีกคือนี่เลยจะให้มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นมีโน่นมีนอลืมมีเสียลูกป่าจะออกภาวนาทีน <c oughs> ี้เราเป็นถึงสามหนอนขนาะนั้นนี้เคยนอยู่ถึงเจ็ดตีนะเป็นเพียงสามหนอนเท่านั้นเป็นอย่างล่ามนะลงถึงขนาดทเชื่อัศจรรย์เต็มที่ ลงเต็มคือกวขาดหมดเลยเอารมณ์อะไรขาดมดในเวลานะั้นไม่มีอะไรอยู่อเหอยอแต่รู้อันเดียวกายทหายเงียบเลยมันอัศจรรยนเลยนี่แหละเป็นเครื่องสังจิตให้มีความติดต่อที่จะออกปฏิบัติก้าพูดให้หมู่เพื่อนฟังได้ในที่เปิดเผยว่าผมนี่จะเรียนจบแค่รเรียนสามประโยคเท่านั้น นนักทาจะได้แค่ไหนไม่สําคันสั้งคัญที่เรียนนี้ให้ได้สามประโยชนแล้วผมจะออกปฏิบัติแต่เรไม่ได้บอกนะว่าคนของเราที่เคยปฏิบัติมาเป็นเครื่องนิดเดียวน้นใจด้วยทำติดใจเป็นแค่เป็นเครื่องดื่มเราไม่ได้บอกพอจบประโยคนสามนี่อยู่ไม่ได้คําสัท์เราตั้งไว้แล้วมาต้องออกเหมือนกับใบไม้มันเหลืองไปหมดผู้ใหญ่ทนบังคับไว ทำให้ไปสี่ไหนให้ออกอะไรนี่แต่เราไม่ค้านความความจินภพลจิตมันหักให้รับอย่างไรก็จะต้องออกเท่านั้นถ้าไม่ออกแล้วก็เป็นโมฆะทิกสุดคือขาดความตัดความจินแล้วเกิดประโยชน์ไปเรียนไปสิร้อยประโยชน์มันก็ไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรเมื่อฆ่าคําตัดความจินตัวให้คิปหายไปแล้วให้เกิดประโยชน์อย่างไรต้องออกไายยเท่านั้นก็เหมือนเด็กเทวดาช่วยนะเนี่ย ตอนหญิงเทอะทผเราอยากออกครืงทลายจะตายนี่ปรากฏว่าทั้งเด็กทั้หายเรอวงวัดทั้งสีนาธาทั้งออกไปต่างจังหวัดเราได้โอกาสตอนนั้นเราเปิดหนีเลยนะ่ยเรายังไม่ลืมนะคำสัตยาธิษฐานท้่เราที่ตั้งก่อนตอนคุณมีข้าเราไปออกเดินทางเราเอาอย่างเร็วขนาดนั้นนะเพราะมันถ้าเป็นผลมาก็จะบอกมันจะหล่นอยู่แล้วคือจะออกอยู่แล้ว เพิ่งได้ตั้งปจัจจิยฐานแว่าข้าพเจ้าออกงเงินข้าพเจ้าออกได้ด้วยแล้วออกไปแล้วปฏิบัติธรรมถึงธรรมมุ่งหมายที่เราได้ตั้งขณไว้หนึ่งขอให้มินิตในทางฝันก็ตามนิ้รจะรู้ในทางด้านภาวนาก็ตามให้เป็นของอัศจรรย์แล้วเอาความอัศจรรย์นในมินิตจะเป็นคําฝันก็ตามเป็นะระู้ในทางภาวนาก็ตามเรายอมรับทั้งสองอย่าง อพอเราภาวนาทุกวันแล้วไม่เคยละเรียนสูงอยู่ถ้าออกออกได้คืออ,กออกจากทางเรียนที่ผู้อยา่ลองทำได้แต่ไม่เกิดผลอะไรก็ให้แสดงนี้แบบนั้นแบบออกได้แต่ไม่มีผลให้เห็นไดย้อย่าน,นออกไม่ได้ด้วยแล้วไม่มีผลอะไรด้วยก็ให้เห็นอย่างชัดๆัสามข้อด้วยกันสั้งสตยสามเนีเวลาว่าพระสมเด็จจะว่าเราตั้งสตยส,ส,สามอย่าง เ้าก็นั่งภาวนาเขาบางส่วนก็ไม่รู้อะไรไม่เห็นอะไรนอนนะ่วัดบรไม่บ้านล,ลืมไปมันก็หกทุ่มมาแล้วนอนไปประมาณตีสี่มันฝันอะไรทิ่กระดานโอ้โหอาจารย์ตักงคู่วันนี่ทงทำฝันนะ่ะเขาหลับลงไปแต่มันฝันตอนเชิญพระวันนะ่ะคือตอนตีสี่ตอนตึกก็เหาะเี่อกึนอา,ากาศนี่ รอบพระนครหลวงแต่ไม่ใช่นครหลวงกรุงเทพแล้วนะนครอะไรแต่กอัจรย์เหมือนนครเทพเหมือนเทวสถานรอบรอบพระนครสามรอบพระนครนี่มองสุดสายหูสายตามองลงไปตึกรามบ้านช่อ,มองมันจะเหมือนหอปราสาทระดับด้วยทองคําด้วยเพชรด้วยคอยอะไรเนะี่ยแขวคาไปมดจนอาัตรย์ต้อทง,ทงทุกวันเลยนะ โอ้โหเมืองไทย่ัเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่เหมือนมสงไม่ได้ปลูกก็สร้างกันด้วยวัตถุต่างเหมือนมนุษย์ทั้งหลายสร้างกันเช่นด้วยด้วยปูนด้วยไม้ด้วยกินเผาอะไรนี่มันไม่มีอย่างนั้นนี่มองลงไปมันมันเป็นทองมอนเหมืองอลาลามไปหมดเลยแถวๆอัศจรรย์ชมเหาะไปเรื่อยชมเรื่อยเหาะรอบพระนครสามรอบนี้ชมเกิดความอัศจรรย์จนถึงใจเหมือนกันเทินถึงสามรอบแล้วก็ทีเรง พอลงมาถึงที่กรู้สึกตัวตื่นขึ้นมามันก็คงจะเริ่มเป็นตที่สามนี่ฝันนี่นะรู้สึกตจอขึ้นมาก็เป็นตี่ถึงเวลาตี่นถึงพอดีโอ้โหมีความกระยินเต็มที่ละยังไงก็สาเร็จตามความมุ่งหมายไม่สงสัยคําฝันนี้เราได้ตั้งเป็นปัจจัยาทฐานอย่างเต็มที่แล้วจุดแน่แน่ที่สุดในขณะที่ตั้งัจะจัยฐานไม่ได้เราก็เราแวดฟังแทนเลยเราแน่ใจยังไงเราหนึ่งเราต้องได้ออก สองออก้าเราจะต้องเราต้องสําเร็จตามความมุ่งหมายของเราโดยไม่ตรงใจพอตื่นข้ามาแล้วมันมีคมดีใจภูมิใจโอ้เย็นได้หมดวันั่นพอฉันเสร็จแล้วก็จาบงานสำเร็จองเก่าสำเร็จติดราติดโซอ้วนมาดูว่าเออเราจะไปกระเดียให้ไปช่วยทำอธิพยานที่วัดสุทัศนจินดาหน่อยนะหว่านั่นก้าก็เชื่ว่าจะไปทางนู้นเนี่ยหว่าเราจะไปทางนู้นมาหาจะเราไม่ได้หวังจะช่วย เขาเพื่อท่านเปิดโอกาสข้าวไปทางโน้นเลยเออไปได้เพราะว่างั้นเราก็เตรียมตัวออกเดินทางวันนั้นเลยนะเห็นว่ามันมันสุราต์โอ๊ะไม่ใช่นะมันสราต์ทั้งหมเลยไปธรรมชาติจกัจกรล,ดลาลดนั็นไหมเป็นธรรมชาติจักรลาดอำเภอจักรลาดไม่ภาวนาเป็นเม็ดเป็นหนึ่งเพราะตั้งแต่ออกไปตั้งหน้าตั้งตาเอาจริงเอาจาังคราวนี้เราจะให้เห็นจิต ที่เราปรากฏสามครั้งนั้นให้ได้ทีเดียวคราวนี้จะไม่มันเป็นอย่างที่เป็นมาแล้วสองปีสามปีที่ปรากฏแบบนี้ไม่เอาคราวนี้จะเอาให้มันอยู่มือทีเดียว mm. ออกมาก็เอากินเอาตังอย่างนี้ไปลเป็นอย่างหนึ่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมีแต่ภาวนาทั้งนั้นเรื่องการเรื่องงานอะไรไม่ยุ่งมายุ่งไม่ได้ mm. ถึงก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นปรากฏเด่นปรากฏเอยอันนั้นเอ เล่นสองคืนสามคืนรากฏเล่นสองคืนสามคืนรากฏต่อแล้วก็ปรากฏทุกคืนแน่วแน่วแน่วสมาธิเกิดมาเกิดมาเกิดมาไปเล่าให้ฟังนะครับคุณไปคลิกได้อีกควาไปอะพฤติทางจางนั่นนั้นมันก็เร่งใหญ่เร่งจนจะเป็นอะารจริงก็ทันตาตุกเนี่ยโอ้ยจนถึงเราบวชมันพูดถึงเรื่องความร่างผมทางร่างกายนี่ท่านท่านตาเอ้าล่วงไปแล้วนั่นแหละไปถึงท่าน ไปเข้าบรรษาจิตหนักมากทางทางงานการนี่หนักมากทางจิตใจมันก็เข้มแข็งอยู่แล้วทางร่างกายหนักมากเพราะว่าเราได้นั่งถึงตลอดรุ่งตลอดรุ่งนะนั่งแต่และคืนแต่คืนนนี่โอ้โมันเหมือนตายไปแล้วพื้นกลับพืนเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าจิตมันไม่ได้อย่างใจทุกทุกครั้งไปที่เรานั่งตลอดรุ่ง บางคืนหกคุ่มยังลงกันไม่ได้นั่นแหละคือมันบอกทั้งมากค้ทนทางด้านปัญญานี่ที่ว่าปัญญาอบรมสมาธิเราได้จากการพิจารณาข้างหลังนี่เมื่อสติปัญญามันทันกับเหตุการณ์ต่างๆเช่นท,ทุกเวทนาเป็นต้นแล้วจิตมันมทุกเวทนาก็ดับเพิบลงมาไม่มีมอะไรเหลือเลยแม้ร่างกายที่นั่งโดดที่แบหายเงียบไปจากความรู้สึกเหลือแต่ความไม่รุนรวนที่เป็นของอัตชร่นี่ได้จากความเดเดเี่ยวอาหารได้จากความจนกรอบทุกเวทนาไอา้ต้อนเราเหมือนกับวลาเรา แต่แหลกกันสือผมันแต่ถ้าติดปัญญาก็บุกเบิกออกกันได้นี่เราจึงกล้าพูดว่าคนเรานะ่ะไม่ใช่จะโม่ตลอดเวลาเมื่อถึงชาจนกรอ,อกแล้วมันหาทางออกได้ทลานได้เราก็เห็นเรื่องของเราที่เ,เป็นๆอย่างในทัญญ้งสยามมเข้าวันสาเล่นใหญ่แล้วความเพียรเล่นพระจึงไม่เสือ่อมแล้วต้งนงเดินเมษามาแล้วไม่เสือ่อจนกระทั่งถึงข้าวันาล มันนั่งตลาดรุ่งมันไม่ทราบกีก่เื่อนนั่นแหะเอาใหญ่จริงเนี่ยเ,เพราะเหมือนกับปลูกอาการนะอาการเรื่องความเออสื่อมของจิตเนี่ยคราวนี้จะเสื่อมไปไม่ได้เสือ่อมคราวนี้ให้ตายเสียเลยนะเอาสู้กันขนาดนั้นเลยวอไอ้เรื่องแจ็คพอยนี่ไม่มี้าิีพนี้จะเสื่อมก็ให้ตายอาตายเท่านั้นหละว่ากันมันก็วาดกันอย่างหนักอว่านั่งตลอดลุ้นโอ้โหทุกเวทนาถ้าวันไหนมันลงได้ง่ายเป็นอย่างนั่นงประมาณสามสี่ชั่วโมงมันลงได้่มันก็มา ไม่บอกท่านนะาล่างตางเรานั่งเวลาเท่ากันก็นตามสำคัญที่สิดถ้าวันไหนจิตพิจารณาย,ยากลาบากวันนั้นสุขภาพของเราโทรมมากเอียบชุดโทมมากเจ็บปวดมากวันไหนพิจารณาได้อย่างใจพอก,กําหนดปั๊บได้ความได้ความพิจารณาไปปั๊บปั๊บได้ความเดี๋ยวกับพุ่งลงเลยพอถามขึ้นมากําหนดพิจารณาอีกได้ความอีกได้เรื่อยตล้ดตลอดรุ่งม,มันรวมทั้งสามหมุนถอนมาทั้งสามหมุนตลอดรุ่งดี วันเช่นนั้นรูออกจากที่ไปได้อย่างสบายเหมือนกับเราไม่ด้่งตลอดดุ่งถ้าวันไหนจิตดีนั้นจิตไม่ดีนั่นสิคือปัญญาไม่พันกันกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละมันรู้สึกว่าคุกมากที่สุดพรรษานั้งแต่เระบวมนี่เกี่ยวกับเรื่องร่างกายเป็นพรรษาเป็นพรรษาเก้าพรรษาสิพอพรรษาเก้าออกไปแล้วตอนเดือนเมษาของพรรษาเก้าที่ลงไปแล้วนั้นเราเร่งใหญ่ในทั่งออกพรรษา จากนั้นมาเราก็ไม่เคยนั่งตลอดรุ่งเลยมี่เป็นการลำบากนี้จิตก็เป็นสมาธิได้แน่แลวแน่ตั้งแต่ตั้งแต่นั่งสมาธิตลอดรุ่งได้นั้นแน่แน่ขนาดที่ว่าออต้องอย่างนี้ที่นี่ไม่เสื่อมนั่นรู้นะรู้ในจิตนะมันเหมือนกับมันขึ้นทักเป็นทักนั่มันปับ๊บเกาะติดกันปับ๊บไม่ตกถึงางาาไม่เสื่อมมันแน่ก็ไม่เสือนน่อมจริงๆ เหมือนปีนขึ้นไปข้างหน้าปีนขึ้นไปสูงขึ้นไปแล้วมันก็ปีนตกปีนตกเพราะมันยังไม่ได้จังหวะมันไม่ได้ที่ของมันมันยังไม่ทํางานปีนขึ้นไปตกมาปีนขึ้นไปตกมาพอาปีนนี่แต่เป็นที่ติดครับครับไม่เสื่อมเนี่ยมันรู้เป็นชั้นเป็นชั้นๆของมันแต่ใครจะมาข้ามนไม่ได้นะคุณตามเรื่องทำปินของใครของเราทำไมข้ามไม่ได้หลังจากนั้นจบปีนมันเป็นสมาธิแน่วกําหนดเมื่อไหร่เป็นสมาธิตลอดเวลาอยู่แล้วนี่ว่าไงยืนเดินนั่งนอนเป็นสมาธิออยู่ตลดิ ้างฐานได้อย่างมั่นคงเหมือนกับหินทั้งภูเขาทั้งโลกในจิตแน่นตึงนี้เท่ยวแต่มันไม่ออกทางปัญญามันติดสมาธิเสียที่ได้ค้นทางด้านปัญญาเมื่อได้รับการดูแลว่างการจากแม่ครูอาการมั่นอย่าที่ได้ออกพิจารณาเมื่อออกพิจารณาคุ้นว่าก็สมาธิมันพร้อมอยู่แล้วที่จะเป็นอุป,ปกรณ์ที่เป็นเครื่องสนับสนุนแต่ปัญญามัมนไม่ทํางาน,นเฉยเพราะนั้นมันจริง ็นปัญญาให้ไม่ได้นี่เราก็แน่ใจว่าสมาธิจะเป็นขนาดไหนก็ตามเธอถ้าลงไม่ได้ใช้ปัญญาออาคิดแล้วสมาธิจะทําปัญญาให้เกิดขึ้นเองนี่ไม่มีทางว่างี้เลยเราเชื่อเพราะเราเป็นสมาธิมาตั้งห้าปีหกปีพอออกพิจารณาเท่าน,นั้นก็คล่องแคล่วพิจารณาอะไรก็เพราะจิตไม่กังวลกับอะไรจิตมันอิ่มตัวจิตอยู่ในสมาธิจิตมีความสงบเขาเรียกว่าจิตอิ่มตัวไม่ยิ้ว อหะกับอารมณ์อะไรไรูปเสียงกลิ่นรสจังหัดไม่มายุ่งมีแต่วความสง,งบจิตเย็นใจอยู่ตลอดเวลาเวลาเราออกทางด้านปัญญาไปพิจนารณาเนี่ยไหนเนี่ยไหนมันเป็นหน้าที่ทางงานเนี่ยนั่นจริงๆิมันไม่้สนใจอะไรตั้งหน้าตั้งตาทํางานนั้นจริงๆิเพราะไม่หิวไม่โหยไม่มีอะไรมาแย่งมาขีงเอาจุดตรงนี้ไปด้วยความ,มหวิวโหยนะมันไม่มัมนก็พิจนารณาแล้วก็รู้แจ้งหเห็นชัดโดยลำดับลำดับเอ๊ะขบ้ขบคนข้อคนอะไรที่แต่นั้นมันก็คุ้มเลยอ่าแล้วปัญญ,ญา นี่เราพิาที่เรื่องสติปัญญาที่เนี่ยมันลงรู้กคังอย่างนั es, times, morning, <wh onnaise> ้นแหละทัางต่อมาเลียนเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาด้วยความคามีส่งเสริมอยู่ตรงน้ไม่หยุดไม่อยไม่หยุไม่ล่อยไม่ว่างเป็นอย่างนั้นจนมันงกายเป็นสติปัญญาน้ําเป็นน้าทับน้าซึมไปเลยที่ไหลลิมอยู่ทั้งแรงทั้งฝนน้าทับน้าซึมไปเลยสติปัญญาอันนี้เหมือนกันเมื่อเห็นคุณค่าของสติปัญญาแล้วครับเห็นผล ของกิปัญญาที่ทํางานขึ้นมาและการแรก,รก้ี่เลดตัดีิเลดนี่มันตัดด้วยปัญญาทั้ง,งน,นั้นเนี่ยที่งงนี่พระาชี่เป็นเพียงว่ารวมตัวที่เลสเข้ามาอยู่ด้วยกันเข้าม,มารวมเข้าม,มาในวงแคบเท่านั้นแต่ไม่ไม่สามารถที่จะทำงานกิเลสได้มันรู้เลยทัน้นเป็นปัญญาทีเดียวเป็นผู้ชําละหรือตัดกิเลดได้เป็นประเภทประเภท,เทออกไปโดยลำดับฉ็นไปจัดกับใจที่นี่มันก็หมุนเกี่ยว่มนเกี่ยวไม่มีทางบางทางคนืนเพราะเรื่องรา่างกายอนุกัณฑ์าร่างกายอัตภาพที่ทางนี่มันเด่นมากสำหรับผมเองเนี่ยอัตภาณนี้เด่นมากทีีเดยว กำหนดกายจของนี่มันเป็นหนังไม่มีมีแต่เนื้อแดงโลออกฉะนั้นกาหนดจากนั้นมันก็ทากันลงไปเหนือแต่ล่างกระดูกกาหนดแต่ล่างกระดูก้ามันขาดแต่กันขาดไปโดยลําดับลำดับกอง,งอเ่ไดินทำรวดเร็วของปัญญาากนั้นมันยิ่งเร็วเรต้องเชื่อเรื่องการฝึกฝนอบรมเนี่ย นานตอมันคล่องตัวไปเห็นเช่นนั้นเขาผูกัดมวยเหมือนกันเป็นแชมเปียนแชมป์เปี้ยนมันไปกับลูกคู้คานนั่นแหละมันคล่องตัวแล้วมันจะเป็นไปได้อย่างนั้นนี่ก็เหมือนกันปติปัญญาคล่องตัวแล้วที่เลศมันก็อ่อนกําลังลงไปอ่อนกําลังไปวลาเราพิจารณามันเหมือนโลกไม่มีแล้วมันมีแต่งานเรท่านั้นไม่มีอะไรเข้ามาแทรกได้เลยจิตไม่ส่งไม่สายไปไหนทั้งหน้าต่างตาทํางานทําด้วยความสนใจทําด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจในสิ่งนั้นจริงๆ แล้วมันกับพ้นทำไมได้เมื่อจิตมันจดจ่อแล้วมันก็เหมือนับนามันไหลพุ่งลงทางเดียวมีกําลังมากจิตมีหน้าที่ที่จะรู้จะเห็นจะพิจนารณาปัญญามีหน้าที่ที่จะพิจารณาจิตเป็นผู้รู้การเห็นตามปัญญาเป็นช่องเดียวช่องเดียวช่องเดียวมัขาดทะลุทะลุไปเลยเพราะนั้นมันก็ทะลุไปได้มันละเอียดจริงๆก็คือเรื่องการมาลาคะถ้าว่าเป็นนิสัย ถูกเอาเขาทิ้งนี่ยังไงเขาต้องสาคัญตนพอไปถึงท่านมันละเอียดท่านมัน,ม,นมันนอนตัวมันมันหลบข้อหลบข้อจริงจรตมามราคะแต่ก็อาศัยสติปัญญาคุ้ยเสียขึ้นมาจนได้จนเห็นทัดแล้วฆ่าได้นี่อันหนึ่งนี้นเป็นเ,นนเส้นรับเราพูดมากกว่านี้เดี๋ยวจะเป็นหมายูทปฏิบัติท่านละเอียดเข้าไปตอนนั้นอี่จะคืออวิชชา อันนี้ก็เคล็ดลับทั้งการเองทั้การทำให้ติดได้อย่างงอมไม่รู้ตัวเลยละ่ะอวิชายิ่งสอมโดยขัดขืนสอนได้แตะสร้งสติปัญญาที่เป็นอัตโนมัติให้นอนใจแต่มันไม่โ้นสติปัญญาอันนี้หมุหนตัวตลอดเวลาเดี๋ยวก็มารู้ก็มาสะดุดกันได้สะดุดแล้วก็หมุนซิ่วเข้าไปในะตัวน,นั้นมันก็พังมันเลยลลายไปเลยนั่นแหละที่มีมีอะไรเหลือนั่นแหละเรียนโลกตบตกตรงนั้นนะเรียนสมมติตบตกตรงนั้นตบตรงอวิชา ท่านคลายลงไปจับใจไม่มีอะไรเหลือเลยเหลือแต่ใจที่บริสุทธิ์มันล้วนว่างว้างมันมีอะไรเป็นเครื่องหมายมีนิมิตอะไรเป็นเครื่องหมายท่านละติใจเลยเพราะไม่มีสมมุติอย่เนี่ยมันรู้แท้นั่นอันนี้เราเรียนจบเรียนโลกจบจบตรงนี้เรียนธรรมจบจบตรงนี้โลกกับธรรมอยู่ด้วยกันเรียนโลกจบเรียนธรรมธรรมจบโลกทป็นท่านไปตัวทั้งๆถึงอวิชชาที่ละเอียดที่สุดก็เป็นสมมุติสมมุติเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าโลกได้เหมือนกันเมื่อ มันเป็นสมมุินั้นเรียกว่าโลกข้างนั้นแหละแยก่ย้ไปแยกเข้าไปแยกเข้าไปเอาจนไม่เข้าใจถึงที่เลยเนาะหมดไม่มีอะไรเหลือเลยมีเหลือแต่ความวบิกบางเป็นอิสระเสรีเอาดูอะไรดูได้เป็นหูเต็มตาฟังได้ทุกอย่างใครจะมาตำหน้ว่าดีกว่าตามเชื่อกวตามลูกจะเป็นลูกที่รี้ี่เลวลูกสวยลูกงามาะไนก็ตามดูได้หมดที่นี่นั่นแหละเรียกว่าอิสระอื หูตากเป็นอิสระเพราะใจเป็นอิสระหูตาเป็นเพียงทางเดินของใจเท่านั้นดูนั่งรูปถึงรูปเสียงขีดรถเครื่องทั้งขาดมันเป็นทางเดินของใจออกมาอุจจายภายในนี่ออกไปเสืออุจจาระภายนอกมผู้เสียงขีดรถเครื่องทั้งขาดเนี่ยคือการปล่อยวางหมดแล้วมันสมมติกับวิมุตส์มันไม่เข้ากันแล้วมันเป็นอยู่คนละภาคแล้วทำงานก็อย่างนั้นทำมาคนละภาคนี้จบเป็น ้าเปรียบเทียบย่อก็หมายถ้อยนะจิดนั if anything, if anything, if anything, <sensors> ้นเราจะพูดว <sure> ่าทานั้นขั่งนี้ไม่ได้รู้เด่นมีงั้นแหละแต่แต่เราจะว่าเป็นลักษณะใดยังพูดไม่ได้อันนั้นนั้นไม่ป็นสมมติสมมติเราพอเทียบเทียมกันได้แม้จะนั้นท่านกันยังบอกว่าจิตบริสุทธิ์เนี่ยก็เป็นสมมติอันหนึ่งเหมือนกันเข้าไปเกี่ยวข้องกัาธรรมชาติอนั้นนิพพานบ้างเนะวิจิตรจิตบ้างหากมีแต่ชื่อแต่ให้ชื่อแค่นั้นนี่นะตัว่าจริงจริงไม่เป็นอย่างนั้น มีโลกมันมีสมมติจะต้องทำคุยหมายป้าทางแนละ้วใเข้าเข้าใจกันเพราะว่าเมื่อรู้ตัวเองแล้วมันไม่มีปัญหาเราจะมีชื่อไม่มีชื่อ,ไม,มอไม่ส,ใสนใจเหมือน,น,นกับเราลักษณะอื่นเป็นทีห่หูจะมีลักษณะท่าทางยังไงคนอื่นอาหาร,ารความอื่นมันเป็นลักษณะยังไงก็ไม่จําเป็นต้องถามใครถึงจะอธิบายอธิบายไม่ถูกทางคนต่างก็อยู่ด้วยกันแล้วมันก็รู้เรื่องของกันเองรู้เรื่อง,องตัวเองแล้วก็รู้เรื่องของอืน่นแต่ข้า,าั้านหลัง อาทำยาิีายให้อยู่เรื่อย